สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ จะพาท่านผู้ชมมาดู บ่อพักน้ำใต้ดินที่นาหนองสิมนะครับ ตามมาดูกันนะครับ เอาน้ำใต้ดิน นะครับขึ้นมาพักไว้ที่บ่อนะครับบ่อศาลากลางน้ำ ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ตอนวันน้ำก็จะ ล้นมาจากถังพักนะครับแล้วมาพักไว้ที่บ่อนี้นะครับ ผ่านระบบน้ำล้น พอตอนเย็นเราก็จะดึงน้ำจากบ่อนี้นะครับมา รดผักในสวนเกษตรนะครับที่กำลังเห็นนี่ เป็น ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับที่กำลังรด บ่อนี้ลึกประมาณ 3-4 เมตรนะฮะน้ำนาหนองสิมใช้ทั้งปีก็ไม่หมดนะ แล้วเราก็เอาน้ำใต้ดินมาเติมอยู่ตลอดเวลาในบ่อเลี้ยงปลาครับ ในบ่อก็เลี้ยงปลา นะครับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวก็สามารถให้อาหารปลา ดูครับตอนเย็นเราก็จะดึงน้ำจากในบ่อนะครับมาลด พืชผักในสวน ด้วยระบบการจัดการน้ำนะครับเชื่อว่าทั้งปีนะครับ น้ำบ่อนี้เราก็ใช้ไม่หมด แค่นี้เราก็เอาชนะความแห้งแล้งนะครับของแผ่นดินอีสานได้แล้ว ไม่ยากครับ ด้วยระบบน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้ ตามไปดูกันนะครับ แปลงนี้เป็นข้าวโพด เลี้ยงสัตว์นะครับ ใช้ระยะเวลา 30-40 วันก็สามารถนำไปเป็นอาหาร ให้ หมูเห็ดเป็ดไก่อยู่ในสวนนี้ได้แล้วนะครับไม่ยากครับ ดูเย็นๆน้ำใสสงบนิ่ง นะครับ ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด ติดตาม กดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งทิ้งไว้นะครับเพื่อจะได้ดู อัปเดตคลิป ต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณสวัสดีครับ